เรามาติดคุกกันครับผม
ผมมีเมียแก่อายุคราวแม่ชรา
เรามาติดคุกกันครับผม แล้วก็มาพบกับพี่หนู แล้วก็มาพบกับพี่หนูแฮมสเตอร์ของเรา ใช่แล้วเจอรี่ วันนี้เราจะต้องทำการแหกคุกครับผม ผมทำการติดคุกมาเป็นเวลา หลายวันแล้วครับผม ฉัน4 วัน ฉันจะต้องออกหาจากที่นี่ ที่นี่ในคุกก็มีโอ้โหมีเลมีกับข้าว น่าจะอยู่ แต่ฉันจะไม่ทนอยู่กับพวกคุณหรอกนะ อะไรชี้หน้ามีอะไรไม่หาอะไร ว้าว ไปทางนี้ด้วยเหรอ ว้าว ดอนที่หนึ่ง โอ้ยอาโลโอเคมาเซโอ้ที่นี่เป็นน้ำกรดอันแน่มีลูกโป่งด้วยเหรอลูกโป่งนั่นเป็นของใครอ่ะ โอ้ยตกใจหมดนั่นมันพี่อิดเราอิด It for me other side ใช่แล้วมันอิดนั่นแล้ว เราต้องมา checkpoint ตรงนี้ แล้วก็โดด มาโดดไป กระโดดแบบดิจิตอลหลบแบบดิจิตอลโอ้โห คุกแค่นี้ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนะจะไม่ด้วย คุกอะเอาพี่ไม่อยู่ คนที่เอาพี่อยู่ก็คือลิฟต์ต่างหากนะน้องเอ๋ยเออโอ้ห้ามโดนท่อ แล้วฉันก็เหยียบท่อ แล้วฉันก็สลายกลายเป็นเมล็ดผงบ้องตีน งั้นขอปิดเสียงเกมดีกว่านะครับผม โอ้เหยียบแล้วเราก็แตกนะครับผม ขออภัยครับผม เราตายครับผม นี่มันคือคุกหรือว่าอะไรเนี่ย ไม่ข้ามครับ ไม่เสียเงินหรอก คนฉลาดเขาอะจะไม่ โอ้เหยียบได้ไงอะคือแบบมันเหยียบได้ยังไงวะ เฮ้ย หมองงว่ะอ่ะนะอ๋อนี่กูเนี่ยอันนี้แหละ อันนี้แหละกูเหยียบขอโทษด้วยนะ อันนี้ฉันเหยียบเองแหละ ไอ้เนี่ยนี่ไง โอ้ย จะผ่านไหมเนี่ยวันนี้เนี่ยโธ่เอ้ยอืดขอร้องละเย่ผ่านแล้วโอ้โอเค โอเค ฉันจะไปตกแล้วฉันจะไม่ยอมเสียเวลาแล้ว โอเค checkpoint กระโดดติดกำแพง กระโดดแบบติดกำแพง นี่เป็นยังไงล่ะ กระโดดแบบ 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 กระโดดแบบพระเอก MV เดี๋ยวไปทางนี้เหรอโอเค ง่ายๆนะ ไม่เห็นจะยุ่งยากตรงไหนเลยพี่น้องประชาชน ผมก็แค่ไปเยี่ยมลุงข้างบ้านเฉยๆคุณก็มาจับผมได้ยังไงนะผมไม่ยอมนะ โอเค โอ้โห เลเวล 2 แล้วเหรอ เร็วจังเลย The Winning ครับผม ใช่ไหมก็ไม่รู้ ขออภัยสำหรับความผิดกูโง่ครับผม นี่มันเป็นเลเซอร์แล้วในคุกมีเลเซอร์ได้ไงเนี่ย หมองงครับ ในคุกมีเลเซอร์ สวยกอด โอ้โห โอเค ฉันขอโทษครับ นี่แขนเป็นหุ่นยนต์เหรอ ลืมไปเราแต่งตัวเป็นหุ่นยนต์นี่หว่า ลืมไป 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 ขอร้องละ ตรงนี้เป็นด่านสุดท้ายแล้วต้องผ่านให้ได้ เย้ ว้าว พัดลม ว้าว โว้ ดีไงทางนี้ checkpoint แล้ว ยาเฮ่ ดีใจจังเลย อะไรอะ อะไรอะ อะไรอะ
ปัง
อ๋อ อ๋อ เลเซอร์มันจะมาให้หลบ โอ้โห ง่ายๆ รอบนี้ง่ายๆ เลย แบบสบายบือสบีบอ ปัง พลังโกงโก โอ้โห ทางนี้แย่แล้ว น้ำกรดลงไปได้อาจจะได้กลายเป็นเหลือแต่กระดูก อาจจะไม่เหลือกระดูกได้สักคำ อาจจะกลายเป็นแค่เศษรวมรวมเดียวกับน้ำ โอ้โห นี่เลเซอร์อะไรครับเนี่ย จะผ่านไหมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ ฉันตายครับ ฉันตาย
ปัง
บอกคำมาแล้วเอ้ย ไอ้ขอโทษเด้อ ไอ้ยา ไอ้ยา อ้าว และตัวฉันไม่โหลดด้วย อ่ะ โหลดแล้ว อ้าว ชุดนักโทษกูหาย เหลือจะเชื่อ โอ้โห ลำนี้ยากเลย โอ้โห ด่านนี้ยากเลย ยากเลย ยากหรือเปล่า หรือยากตามที่ฉันคิดหรือไม่ หรือยังไม่ยาก หรือว่าเป็นแค่มดปลวก ที่ฉันจะผ่านไปแบบ easy easy อ้าว นี่คือเส้นทางแสงสว่างของเรา จะออกจากคุกนี้ได้แล้วหรือยัง ไปกันเลย เฮีย เอา ผีไม่ออก Out to the core ก็คือทางนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ทางนี้ ลืมไปพูดผิด โอเค ถ้าเสียงไมค์หรืออะไรดังไปขออภัยด้วยนะครับผมวันนี้ เราจะไปทางนี้นะ แล้วฉันจะไปทางนี้ได้ไหมอ่ะ ทางนี้มีอะไรอ่ะ เออ โอ้ พัดลมทางช่องอากาศพังแล้ว แล้วเราก็ไปสามารถไปได้เลยใช่ไหมล่ะ ไปกันเลย เราจะได้แหกคุกกัน ไปกันเลย เยี่ยม อ้าว ผู้คุมกำลังดูเราอยู่ โอ้ my god เราจะต้องออกที่นี่เหรอ เฮ้ย มันเห็นเราทุกคน เฮ้ย นั่นฉันเห็นนะ <laughs> ไฟตำรวจเลย จะจับมัน โอ้ มันไม่เราไป ไอ้แย่แล้ว เราจะทำยังไงดีล่ะครับเนี่ย ทำยังไงดี ทำยังไงดีนะ ต้องมาทางนี้ จะรู้แล้ว แต่ว่า ไปทางไหนล่ะ ทางนี้เหรอ เฮ้ย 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 ว้าว มันกำลังหลับอยู่มันไม่รู้มันโง่ ทุกคน เอาประตูเปิดแล้ว yes ออกทางนี้นั่งเลยดิ ออกไม่ได้โอ้โหต้องออกทางเดิมปะโถเอ้ยอ๋อออกมาแล้ว วิ่งวิ่งเร็วคีย์การ์ดเปิดได้แล้วไปเร็วไปเร็วไปเร็วโอ้โหฝึกนักโทษ สวัสดีเธอรีบมาหาแล้วกัน เจ้านั่นมันหนีไปได้ยังไงรีบตามจับมันเร็วไม่ได้แดกพี่หรอกน้องเรื่องโมโหเรื่องแหกคุกกับพี่ทำมาบ่อยแล้วพี่ไม่เคยติดคุกแต่ว่าพี่เคยติดปลาลูกตรงติ้งมันกินกล้อง ฮันแน่ขอโทษนะครับผมมุกอะไรไม่รู้มุกไม่หาพาเพื่อนเครียด มุกไม่หาเราตายเลยขอโทษเหยียบไม่ลงเหมือนแกล้งอ่ะแต่จริงๆไม่ได้แกล้งนั่นคือเหยียบแบบโง่อ่ะ แต่ก็แกล้งแบบโอ้ยเหยียบแบบอะไรอ่ะคือยังไงอะหมองงอะครับพี่น้อง แบบหมอเรางงแบบไม่อะเท่านั้นนะ เธอทำทำไมคนดูยังงงว่าเฮ้ย ไอ้ปีโป้เลสมึงทำได้ไงอ่ะไอ้เวส จะด่าผมละสิแต่ว่า กูตายก็ผมอยากสนใจคุณได้ยังครับว่าผมตายแล้วใช่ไหมล่ะไอ้ดีทางนี้ตกใจหมดเลยนึกว่าต้องเริ่มใหม่โถ่เว้ย นี่มันคุกหรือว่าด่านแหกคุกบดตะไลหมาเนี่ย ทางนี้เนี่ย ฉันไม่รู้ฉันเดาเอาฉันขี้เกียจฟังนายบนผู้คุมที่ช่วยเหลือฉัน ฉันเป็นการความขอบคุณจากแก เอ้ยมันมีกล้องมันจะเห็นเราไหมอ่ะ โอ้ประตูเปิดแล้ว โอ้ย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 เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิ มันยิงปืนด้วยเหรอ เฮ้ยมันยิงปืนใส่เราด้วยทุกคนไอ้พวกตำรวจ มันกะจับตายแล้วนะแจ้สวัสดีเราเจอเพื่อนด้วยทุกคน ไปไหนเหรอ อ๋อมาทางนี้เลยสวัสดีเพื่อนไม่เร็วทางนี้เร็ว ไหนอะทางนี้เหรอเอ้ยนี่ขึ้นจรวดเลยหนีจรวดเลยขึ้นในจะ เราไปแบบองค์การนาซาได้ไงเราแบบไม่อยู่ประเทศไทยแล้วไม่อยู่บนโลกแล้วขอไปอยู่ดาวอื่นแทน หนีไปอยู่บนดวงจันทร์ นี่ นี่เราเข้าหนีแล้วขึ้นจรวดหนีแล้วเปยเลยเดี๋ยวนะในคุกมีจรวดด้วยเหรอหรือจะเชื่อ สงสัยรัฐบาลไทยเอางบประมาณไปบริหารอย่างนี้สินะ นี่ครับผมเราพุ่งออกไปนอกโลกแล้ว และเราก็มาอยู่ที่ดาวโลกเราเจอกับมนุษย์อวกาศครับผม และเราจะหนียังไง อ๋อนี่ก็คือเรามาอยู่ในคุกแล้ว เรา ก็ต้องยังไงเนี่ย อ๋อนี่ไงมีแรงโน้มถ่วงเราสามารถกระโดดสูงได้ทุกคนยัด แรงโมเมนตัมมันสูงดีนะว่าไหมทุกคนอ้าวยังไม่จบครับทุกคน อู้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 ว้าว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 ลุยไปเลย จากคุกสู่ดวงจันทร์ไปได้นะครับนี่เหลือจะเชื่อ และแหม ควายยังเป็นนายกได้ไม่แล้วอะไรเราจะได้เป็นนักโทษแห่งอวกาศกันล่ะ หนีจากคุกอวกาศ หนีจากคุกธรรมดามาสู่คุกนี้ โอเคฉันตายจ้ะจ้ะ ขอโทษได้ไหม ถ้าเธอไม่แคร์ ควรแคร์ฉันได้แล้วนะตอนนี้ฉันตายแล้วจ้ะ โอ้ไม่ก็ หาบโอ้ยมันจะพ้นได้ไหมอะมันพ้นได้ป่าวะ เฮ้ย มันไม่พ้นแน่นอนเลยทุกคน โอ้โห มันไม่พ้นนะทุกคน yes ผ่านแล้ว เราจะผ่านได้โคตรยุ่งยาก กินเวลาเป็น 4-5 ปี มันไม่ควรเพื่อเกินนะครับขอไป นี่เราขึ้นลำแสงต่อไปเรื่อยๆเลย แล้วเราก็กลับ มาอยู่ในคุกอีกแล้วเหรอเนี่ย อะไรอ่ะอ๋อกับดักระเบิดเราจะไม่โดนระเบิดโอเค สำหรับวันนี้โอ้ทางนี้ฉันขอโทษ อะไรอ่ะ ว้าว ไม่บอกว่าโดนน้ำได้ล่ะ ไม่เห็นพ้นเลยอ่ะ กดจนน้ำไม่มีแล้วมั้งไอ้เวรเอ้ย โอเคผ่านแล้ว หวัดดีเพื่อน นายเป็นไงบ้าง คุณผู้ชมไม่มาจุดนี้คุณผู้ชมไม่รู้หรอกเว้ย มันโคตร ใจ ยากลำบากเลย โอเค ไม่ผ่านอยู่ดีอะวะเฮ้ย แม่งเอ้ยเหลือจะเชื่อว่ะ แล้วเหยียบทำไมอ่ะแล้วฉันเหยียบทำไมเนี่ย มันไม่ผ่านจนรู้สึกเสียลมแล้วตอนเนี้ย ผ่านแล้วสักที เดี๋ยวเสีย โอ้โหยุ่งยากยากมากยากมาก โอ้ยเนี่ยมันแล้วมันโดดแล้วมันติดกับ <laughs> คุกบ้านโคตรเตี้ยเลย โอ้ผ่านแล้วไปแล้วโว้ยไม่สนใจเลยแล้ว โอเค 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 ขึ้นมาในเมืองแล้วโอเคจากคุกสู่เมืองจากคุกสู่ดวงจันทร์จากคุกสู่นี้ทุกอย่างไปหมดแล้วคือทั้งกูสามารถไปทำอะไรก็ได้ตอนนี้ ก็คือตกลาวาตายใต้สาตกน้ำกรดไม่ใช่ลาวาปะโถเอ้ยพูดผิดอีกแล้วพูดไม่รู้เรื่องอะไรเลยเหมือนโอ้โหเหลือจะเชื่อว่ะ หยุดโฆษณาเสร็จแล้ว โฆษณามาทำพระแสงเลเซอร์อะไรล่ะครับเนี่ย อึบ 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 อ่ะ ผ่านแล้วครับ ทางนี้ยังไงต่อ โอ้โห โคตรแบบ เขาเรียกว่า ยิ่งกว่าหนัง แอคชั่น ใช่ แอคชั่น แอคชั่นไม่พ้น อาจดูเลวร้ายในบางที โอเค โอเค yeah motherfucker ฉันผ่านมันแล้ว อู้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 น้ำแรงดันท่อจะสามารถเราฆ่าน้ำได้ แต่ <laughs> ต้องกังวลอีกแล้วเนี่ยฮะ เร็วแล้วฉันเสียเวลากับนายมากเกินไปพอแล้วนะท่อน้ำ โอเค ยังไงต่อ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โห ไม่บอกกันเลย เกือบไม่พลาดนะเนี่ย เกือบต้องตายอีกแล้ว โอเค ทางนั้นจะมีบันไดให้เรากระโดดเกาะแน่นอน แล้วมันจะไหลแรงแน่นอน ฉันรู้ทันแก แกไม่สามารถทำอะไรฉันได้หรอก ฉันจะต้องขึ้นสู่อิสระภาพให้ได้เลย ใช่ไหมล่ะ ยังไม่จบอีกเหรอ โอเค ขอได้เวลาสมควรครับผม ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่วันผมอัพคลิปลงไป และอย่าลืมกดไลค์แฟนเพจ กดไลค์โปรไฟล์ TikTok และอย่าลืมติดตาม TikTok IG ทุกอย่างมากมายตามลิงก์ด้านล่างนะครับผม และอย่าลืมเจอกันคลิปหน้า เราจะมาแหกคุกต่อพาร์ท 2 ครับผม วันนี้ได้เวลาสมควรแล้ว บ๊ายบายครับผม